ครับก็สวัสดีนะทุกคนนะครับผมวันนี้เราก็มาตีปลานี่ครับ ฮะมาแต่เช้าเลยครับ นะฮะนู่นครับนาทีตีอยู่ข้างหลังผมนะครับผม นี่น้าเอกกับ น้าเติ้ลก็อยู่ด้านหน้านะฮะ นี่ฮะบอกหมาย ธรรมชาติครับ เป็นสระหลวงนะครับ จอกมัน ตายนะฮะมันโดนหนอนกินตายนะฮะที่เห็นขาวๆเหลืองๆเนี่ยใช่หมดครับจอก เมื่อวานนี้ได้ไป6ตัวครับเมื่อวานนี้6ตัว ประมาณ8โลกว่าเนี่ยฮะ ขึ้นน้ำตัวใหญ่ๆเลยครับผม สวยมาก นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่านะครับผม โอเคครับผม นะฮะ ให้ดูทีมงานก่อนครับผม ทีมงานช่อนป๊อกนะครับผม ดู ตีเข้าป่าจอกอย่างเดียวครับเรือลากออกมา เป็นสระหลวงใหญ่นะครับผม โอ้นาที ขึ้นน้ำตรงนี้มีแต่ตัวใหญ่เลยขึ้นตรงนี้2รอบแล้วครับ นี่ครับผมเดี๋ยวเรามาดูช็อตตอนได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีตัวครับผม นี่นะฮะได้มาแล้วครับ1แต้มครับ ไซส์กำลังดื้อครับ โดยน้าเอกครับ งัดอยู่นู่นนะครับ หายสวยครับเช้านี้ โอ้ สายสวยครับสายสวยฮะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆครับผม นี่ฮะ
เข้าเนี่ย กูจะหลุดอยู่แล้ว
นี่ฮะ
ไปกำลังต้มครับ
นี่โอเคครับ1แต้มครับคราวนี้ นะครับตัวที่2นะครับกี่นี้ ตัวนี้นะครับ รอผมหอบเลย ไม่ได้ถ่ายรูปด้วย ไม่ได้ทำอะไรด้วย <laughs> โอเคครับผม ขึ้นมา นี่เลยครับ นัตเติ้ลรอแล้วครับ แต้มที่3ของเช้านี้ครับ ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับโอ้โห โอ้โชว์ฟางโอ้โห สุดยอดครับตัวสวยนะครับตัวสวยเลย
จะติดไม่เอาทุกที่ใส่
เดี๋ยวพี่ไปเอาวางไว้เนี่ย นี่นะฮะปลดเลยปลดเลย
รูปนิ่งสักรูปไม่ได้
ฮะ
รูปนิ่งสักรูปไม่ได้
ได้เดี๋ยวจัดให้ครับโอเคครับผม มาอีกแล้ว1ตัวครับกี่นี้ผมเอาปลาไปเก็บแล้วผมก็ไปเอา gripper กับ ไอ้นี่นะฮะ อ่ะ นี่ครับ นัตเติ้ลครับ แต่คนที่เหนื่อยคือผมครับ <laughs> อันนี้หมายครับหมายอยู่ตรงนี้ครับรถจอดอยู่นู้นสุดๆ โอ้สุดยอดครับ โอเคครับผม
หลุดไปเหยื่อของนาที่หลุดไป2 ตัวตัวใหญ่นี้
เหรอ
อืมกัดแรงด้วย
โอ้
มันเอาไม่อยู่กินแล้วมันหลุดกระชากหลุด
ใช้นี่เลยออดจำเลยเปลี่ยนเป็นออดจำให้หมดเลย เนี่ย โอเคครับผม โอ้สวยๆครับวันนี้มีแต่สวยๆครับตัวที่ 4นะฮะวันนี้ของวันนี้นะครับ นี่นะครับหมาย นี่นะฮะนัตเติ้ลครับ รอไป2ตัวแล้วครับ นาทีครับ ปล่อยหลุดไปครับกีนี้
2 ตัวเลย
บอกตัวใหญ่ด้วย ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเหยื่ออาจัมหมดนะครับที่แรกตีกบยางนะครับ นี่ฮะ ห่างไกลกันมากนะครับแต่ละจุดแต่ละคน นะฮะ เมื่อเช้าตีอยู่ฝั่งนู้นนะครับนู่นนะครับไกลๆเลยครับตรงบ้านหลังขาวๆได้มา2ตัวฮะ โอเคครับผม ลอยเลยครับผมนะเหยื่อนะเทียครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันฝั่งนู้นครับไหน
เก็บภาพนาทีหน่อย
gripper เลยวะ เดินไปเอาปลาก่อน
ไปเก็บภาพนาทีหน่อย
เดี๋ยวเก็บปลาไปครับหน่อยครับตัวแรกด้วยของเขา นะฮะ ตามมาดูครับ ปอกครับ งัดลอยเลยครับ เอา gripper เดี๋ยวดิ้นหลุดนะ นี่นะครับผม ดูฮะ อ่ะ gripper
ดูให้เบ็ด
อุ้ยตัวที่7แล้วเนี่ย แต้มที่7ของวันนี้นะครับผม
อาจารย์จะดูคันสว่างผมดิ พังแล้วมั้ง ฮะ หมดเวลาแล้วล่ะ แคบลงแคบลงแล้ว
นะฮะ ดูหมายครับ นู่นครับนายเอก เลยไม่ได้ดูช็อตตอนวัดเลยอะเพราะผมนั่งอยู่นู่น ของนาทีหลุด เยอะครับวันนี้หลุดหลายตัวครับสงสัยจะได้กินแค่ตัวเล็กนี่แหละครับผมโอเคครับผม
เหยื่อไม่ดี
ตัวที่3ของนายเอกครับเขาบอกว่าตีแล้วรอต้มน้ำรอได้เลยครับผม ดูครับผม สวยครับผมโอ้โหสวยมากอ่ะปลด
ไอเกียร์ทัตเตอร์
โอ้ผมเลยก็ วิ่งไปวิ่งมาครับ นะฮะโอ้โหตัวนี้ก็อุ้ย 7-8 ขีดได้ครับตัวนี้ นะฮะตีน้ำ ตีแล้วรอตีแล้วกอต้มน้ำรอได้เลยครับผมโอเคครับผม ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับนี่ครับนะฮะ4แต้มครับ สวยๆครับแล้วก็อยู่ที่รถอีกเท่าไหร่4แต้ม นะฮะ หมาย นี้เราย้ายฝั่งนะครับเราต้องย้ายไปเรื่อย เพราะว่า จอกมันได้ ไปปิดฝั่งนู้นแล้ว
โอ้เฮ้ย
จอกมันได้ไปปิดตรงที่เราได้กัน นี่ฮะ
อย่างนี้นะ คือเกียรติปากหมายเนี่ยปลามันใหญ่
โอเคครับผม
เลยต้องเปิดกว้างๆเลยเดี๋ยวแม่งเยอะไป
เดี๋ยวผมจะพยายามจับตอน น้าๆเขาเยอะให้ดูนะครับผม
ใช่
นะฮะ เช้านี้8ตัวครับผม นะฮะเดี๋ยวจะไปรวมที่บ้านให้ดูครับผม โอเคครับผมตามไปเลยครับนี่ฮะ โอ้เดี๋ยว มีแต่คนมาหมานครับวันนี้
ชอบยูทูบเบอร์หายวะ
โอเคครับ
ไปซื้ออะไร
ขนมจีนแล้วก็เครื่องแกงกะทิแล้วก็ ถั่วฝักยาว
เรามาถึงบ้านแล้วครับ เนี่ย
มึงถามอยู่เลยว่าถ้าปลาไปกินก็ว่าเข็นไปอีกนานแล้ว
เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนนัตเติ้ลนะครับนัตเติ้ลบอกว่าตื่นมาตี
แก้วอะ
2นอนไม่หลับคิดเมนูก่อนเลยครับเทออกให้นะเขาดูหน่อย นะฮะ
เอาไปมากันนั่นเหรอ
ไปมาแล้วแม่ แม่เอาหูเท้าดุมากเลย
ยากขึ้น
จริง เนี่ย
จริงเลยเหรอ
เอาจริง
เทออกเลยครับ แม่ดูงูเหรอ งูเหรอ
เฮ้ยไปทิ้งไหนมาน่ะ
นั่นเนี่ยที่เดิมเนี่ย
เฮ้ย ฮะ
เอาเกียร์
ดูว่าไปหมดยัง
นักเกียร์เอารวมไหม ดูครับดูครับ
โอ้ยแถวๆนั้นไม่มีเหรอดูดิ
แม่
นี่ตัวสวยๆเลยครับเอาในกระชังเทออกด้วย
ต้องมีอะไรบ้าง
แต่ทิชชู่อย่างนึง ด่าที่ชื่อ
ไหนชู
ขนมจีนน้ำยากระทำน้ำยากะทิเออ
ใช่ จะไปซื้อขนมจีนอยู่
กะทิก็ซื้อสวย
เมื่อคืนน้องผมเขานอนคิดเมนูทั้งคืนเลยแม่ โทรปลุกผมตอนตี 4ตื่นยัง <laughs> นี่นะครับตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมเช้านี้
โอ้ แต่มันมากินตอนสายๆหน่อยเนาะ
ใช่มากินตอนสายๆ7ตัว
ว่า หลุดไปเยอะ
เหรอ
ตัวดำปีไอ้สองตัวนั้นที่กินโอ้โหน่าจะไซส์
อุ้ย
ต้องต้มเอาปลาต้องต้มใส่ตะไคร้ใส่อะไรนะมันไม่ขาวแล้วก็ตำเครื่องแกงเครื่องแกงมีอยู่
ใหญ่มากนะ อ่ะ ก็แกงมีไหม
มีเครื่องแกงเยอะแยะ
อ่ะแกงมีไม่ต้องซื้อ
ก็ซื้อแต่กะทิอย่างเดียวพอ
กะทิอย่างเดียวแล้วก็กระชาย
เฮ้ยกระชายแม่งอยู่หรือแม่ไปทิ้งหมดแล้ววะ
แยกขูดเอาไว้
โอ้กระชายเยอะแยะแม่ไปทิ้งหมดละ กระชายอะมีเลยแล้วจะไปทิ้งหมดเลยเก็บโละตู้เย็น
เหรอ ซื้อกระชาย
ซื้อเอา
ดูครับผม
แล้วก็ถั่วฝักยาว
มีแต่ตัวสวยๆเลยครับ
อะไรอีกวะ ถั่วฝักยาว
ผักเหมือดมึงจะเอาอะไรมามึงเอามาเถอะ
แล้วก็ผักกาดดอกให้มึงช่วยกูจำนะเดี๋ยวไปถึงแล้วไม่ลืม เว้ยมึงก็จะถ่ายอะไรเหรอ
โอเคนะครับผมนั่นนะ ก็ฝากคลิปนี้ด้วยครับนัตเติ้ลปิดคลิปให้หน่อย
<laughs> ก็ สนุกครับวันหยุดไม่ได้ไปไหนก็มาตกปลากันครับ วิถีชาวบ้าน อย่างเรา <laughs> ก็นี่ ตัวใหญ่ๆก็ไม่อยู่ไม่อยู่แต่ตัวแบบนี้
อุ้ยนี่ก็ใหญ่แล้ว
<laughs> ตัวใหญ่มันก็ไปหมดครับตัวไซส์ใหญ่กว่านี้มันไม่อยู่ โอเคครับ
โอเคครับผม
ใส่ถังนี่
ก็โอเคนะครับนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม
ไปเอาแบบขึ้นไหมนะ ถอดรองเท้านะเปียกแล้ว
ฮะ
ถือไป โยนทางนู้น
ไปก็โอเคนะครับนะฝากด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะออกไปตลาดกันแล้วโอเคครับสวัสดีครับผม
สติก็ทำคลิปไปตลาดเลยเด็ก